วันนี้เรามา ดูการก่อไฟ ง่ายๆนะครับ
ขอดูหน่อย
ขั้นแรกเราทำ
หนูต้อง
ถ่านเป็นหลุมไว้ก่อนนะครับ ดูนะครับดู เอาถ่านใส่เป็นหลุมนะครับถ่าน เพื่อการง่ายวันนี้ ง่ายมากเลยลองดูนะครับลองดูว่ามันจะมีวิธีแบบไหนที่ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ก่อไฟใส่ถ่านเป็นหลุมนะครับ ทำเป็นหลุมไว้ทำเป็นหลุมไว้ เมื่อได้ถ่านเป็นหลุมแล้วนะครับ เดี๋ยว มาดู ส่วนประกอบต่อไปนะครับกระดาษเช็ดชู่นะครับกระดาษเช็ดชู่ มาตามมาครับตามมา กระดาษเช็ดชู่นะครับ ทำให้เป็นกลวยนะครับทำให้เป็นกลวย ดูนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ไปหยิบน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชอันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับ เทใส่กรวยเข้าไปเทไม่เยอะนะครับเทนิดเดียว เทแล้วนะครับดูนะครับ อันนี้เทแล้ว วางลงไปนะครับที่เราทำกลวยไว้เมื่อกี้ ไฟแช็กจุดเลยครับไฟแช็กจุดดูนะครับ ง่ายมากการก่อไฟ ได้แล้วก็เอาถ่านใส่เลยนะครับ วางไว้ วางไว้เลยนะครับ เอาถ่านวางเลยนะครับวางที่กระดาษทิชชู่จุด ไฟไป เรามาดูกันนะครับมันจะติดง่ายไหม โอเคเดี๋ยวอีกสักครู่ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถ่านเต็มเตาแล้วนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้พัดไม่ได้พือนะครับไม่ได้วีนะครับภาษาไทยพัดครับภาษาอีสาน วีครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ อันนี้เป็น นวัตกรรมในการก่อไฟนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเปลวไหมครับ ดูที่นี่ครับ มันก็จะมี แสงสีเหลืองๆ นั่นคือไฟนะครับ ไม่ใช่ไฟดับนะครับ ลองดูนะครับ จะได้ยินเสียงถ่านแตกป๊อแปะป๊อแปะแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ติดมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้ น่าจะเต็มเตาแล้ว เตาอาจจะดูสวยงามหน่อยนะครับ แต่ที่ให้เน้นคือโฟกัสที่ไฟนะครับ โอ้เจ๋งมากครับ ในการก่อไฟ สุดยอดเลยครับ อันนี้มือนะครับ ไม่ใช่ไม้นะครับ มือจับถ่านมานะครับ โอ้เจ๋งไหมครับ สุดยอดเลยครับ เยี่ยม